กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการสำรวจการถือครองที่ดินของประชาชนในเขตอุทยานแห่งชาติ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้มีที่อยู่อาศัย รวมทั้งสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีกรอบดำเนินการภายใน 240 วัน นับตั้งแต่พระราชบัญญัติบังคับใช้ ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา
แต่ก่อนคนไปอยู่ในป่าเอาง่ายๆในอุทยานเนี่ยอยู่โดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับแต่ตอนนี้พรบใหม่ออกมามีเขาอยู่โดยกฎหมายรองรับและเราให้เขาใช้ประโยชน์ในทรัพยากรเหล่านั้นได้โดยมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์นะครับซึ่งการกำหนดกฎเกณฑ์เหล่านี้เป็นกติการ่วมกันของสังคม มีการพูดคุยกันกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจนกระทั่งออกมาเป็นข้อกำหนด ความที่เขาอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเราอยู่กันอย่างหวาดระแวงหรือเป็นศัตรูกันกลับกลายมาเป็นมิตรกัน